คุณผู้ชมครับกลับมาในเบรกนี้นะครับเป็นเบรกที่สองแล้วด้วยนะฮะยังอยู่กับผมนะครับแล้วก็แม่ยุนะฮะกับรายการมหาศาสตร์นั่นเองที่คุณผู้ชมนั้นจะสามารถดูดวงในรายการกับเรานะครับผ่านทางช่องแชร์ทีวีแบบสดๆเลยด้วยคุณผู้ชมครับสามารถที่จะโทรเข้ามาดูเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับปัญหาของคุณนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักหน้าที่การงานนะครับก็สามารถโทรเข้ามาโฟนอินกันได้นะฮะในช่วงเที่ยงๆแบบนี้ด้วยหลายๆคนพักเที่ยงกันนะฮะอ่าตอนแรกอ่าตอนนี้นะครับมีสายแรกเข้ามาเลยนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่อคุณอะไรครับ
คุณปัดค่ะ
คุณปัดนะครับ
ค่ะ
คุณปัดชมรายการของเราอยู่จังหวัดไหนครับ
ฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราหนาวหรือยังครับ
ยังค่ะ
ยังเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อครับอ่าจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปค่ะ
ทั่วไปใช่ไหมครับวันเดือนปีเกิดอะไรครับ
วันที่สิบเอ็ดค่ะ
วันที่สิบเอ็ดเดือน
มิถุนา
มิถุนายนนะครับปีพศครับ
ค่ะสองห้าสองเก้า
สองพันห้าร้อย
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้าใช่ไหมครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบหกค่ะ
อายุยี่สิบ
หก
ยี่สิบหกนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ปีกับวันคะ
อ่าปีกับวันครับปี
ปีขานค่ะ
ปีขานนะครับ
วันพุธ
วัน วันพุธนะครับ
ค่ะ
ครับจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับคือช่วงนี้มีปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือเปล่าฮะ
มีมีค่ะ เกี่ยวกับการเงินแล้วก็พ่อปู่ป่วยอะค่ะ
อ๋อครับติดตามชมรายการของเราวันนี้วันแรกหรือว่าติดตามมาเมื่ออาทิตย์ที่
นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ที่ออกเทปแรก
อ๋อตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่แล้วใช่ไหมฮะโทรเข้ามายากไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ ยากเหมือนกันค่ะ
ยากใช่ไหมฮะเพราะว่ามีคุณผู้ชมก็โทรเข้ามาเยอะเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับอันนี้เดี๋ยวแม่จะดูเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ดูพรหมยานนะคะ
พรหมยานนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ ขอนิดนึงนะคะแป๊บ
ครับก็เดี๋ยวตอนนี้ให้คุณแม่ได้คำนวณตัวเลขนิดนึงนะครับฉะเชิงเทรายังไม่หนาวเหรอครับ
ยังค่ะ แต่กลางคืนก็อากาศเริ่มเย็น แล้วก็เมื่อคืนฝนตกค่ะ
อืม เห็นเห็นได้ยินเสียงตัวน้อยด้วยอยู่กับลูกอะครับ
ใช่ อยู่กับลูกค่ะ
อ๋อครับตอนนี้ทำทำงานหรือว่าอยู่บ้านนะครับ
ไม่ได้ทำค่ะ เป็นแม่บ้านมันไม่มีคนเลี้ยงลูกให้ก็เลยต้องเลี้ยงเองอะค่ะ
อ๋อ อ๋อลูกน้อยด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ได้ขวบหนึ่งแล้วค่ะ
อืมครับกำลังน่ารักเลย
ค่ะกำลังดื้อเลยค่ะ
<laughs> กำลังซนเลยนะฮะ
ทั่วไปเลยนะคะ
ค่ะอาจารย์
โทรมาวันนี้วันแรกเนาะ
ค่ะ
อืมมาสายแรกของเราวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ตรวจดวงชะตาให้นะครับ อันนี้คือเราจะดูแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ
ค่ะ ดูกันแบบคร่าวๆนะคะ
ครับ
ชีวิตช่วง ช่วงนี้นะคะ ชีวิตทั่ว ทั่วไปเลย ตัดสินใจทำอะไรอยู่คะ คิดจะไปทำอะไรใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะคิดอยากจะออกรถอะค่ะ
อยาก
อ๋อ อยากจะออกรถเหรอคะ
ค่ะ
ออกได้นี่คะ
อืม
สบายๆเลย
อ๋อออกได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
วางแผนไว้นานหรือยังอะครับ
ไม่นานหรอกค่ะเพิ่งเพิ่งจะวางแผน
อืม คือ คือเรามีความจำเป็นต้องการใช้รถหรือเปล่าครับ
ก็ก็มีอยู่อะค่ะคือดีพอดีแม่จะไปขายของค่ะ
อ๋อ
ใช้รถ
ได้เลยนะคะ ออกได้เลยค่ะ
มีไหมคะอาจารย์มีมีเกณฑ์จะได้
ออกได้เลยนะคะ ออกรถคันนี้แล้วคุณจะโชคดีนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ มีเรื่องอื่นไหมคะ
คืออยากจะสอบถามอาจารย์พอดีแม่เขามีลูกหนี้อยู่อะค่ะแล้วคือมีเกณฑ์จะได้เงินคืนไหมคะ
อืม อื
คุณแม่เหรอคะ
ม
ค่ะคุณแม่
คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
คุณแม่อายุห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ อันนี้ก็ <chuckles> เป็นแม่บ้านแล้วก็อยู่ที่บ้านแล้วก็เลี้ยง <chuckles> ตัวน้อยๆไปด้วยเนาะ
ค่ะ
คนที่เอาไปผู้ชายหรือเปล่าคะ
เป็นผู้ชายค่ะ
อ
อือหื
ื
อ
ม
ต้องคอยนะคะ เพราะตอนนี้คนที่เอาเงินไปเนี่ยไม่ได้อยู่นะคะ ออกไปทำงานที่อื่นๆค่ะ
อ๋อ
แล้วอย่างนี้มีโอกาสจะได้ไหมครับ
ค่ะค่ะ
มีโอกาสได้คืนนะคะแต่รอสักนิดนึงนะคะ
อืม
อ๋อมีโอกาสได้คืนใช่ไหม
ค่ะได้คืนค่ะ เดี๋ยวแฟนเขาว่าคนผู้หญิงก็จะเอามาคืนให้นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม ลูก ลูกหนี้มีเยอะไหมครับ <chuckles> มีคนเดียว
มีคนเดียวอะค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ก็ติดติดเยอะมากค่ะ
อืม
อ๋อ ก็เลยอยากจะสอบถามว่า
ค่ะ
จะได้คืนหรือเปล่า
ค่ะได้คืนไหมได้นะคะ ได้คืนนะคะแต่ต้อง
ครับ
น่ะ
รอนิดนึงนะคะ
อ๋อต้องรอใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
โช
อาจารย์แล้วโชคลาภจะมีบ้างไหมคะ
โชคลาภเหรอคะ
ค่ะ
โชคลาภ โชคลาภไม่น่าจะมีนะคะ นอกจากทำด้วย ด้วย ด้วยตัวของตัวเองค่ะ
ค่ะค่ะ
ต้องหาด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ
อย่าหวังพึ่งโชคลาภนะคะ ช่วงนี้
<chuckles>
ค่ะ
ต้องพึ่งตัวเองค่ะ ต้องทำด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ
แล้วจะได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ยังไงก็
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ก็คุณปัดสายแรกของเราในวันนี้เลยนะฮะ จากจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเอง ก็มีเสียง เด็กด้วย
มีสาย
ครับ ตอนนี้มีอีกสายหนึ่งแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ชื่อคุณอะไรครับ
อ้อค่ะ
คุณอ้อนะครับ
ค่ะ
คุณอ้อครับ อยู่จังหวัดไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่โคราชค่ะ
โคราช คือ อ่า ทำไมถึงต้องตอนนี้อะฮะ คือปกติ
มาเอ่อมาอยู่บ้านแฟนนะจ๊ะ
อ๋อ ปกติอยู่ อยู่ที่ไหนอะครับ
ขอนแก่นค่ะ
อืม มาเที่ยวหรือว่ามาทำธุระครับ
ก็มาเอ่ออยู่ที่นี่เลยจ้ะแบบมาอยู่เป็นครอบครัวเลย
อ๋อ ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดโคราชใช่ไหมครับ
จ้ะ
ครับ อ่า อยากทราบวันเดือนปีเกิดครับ
สามสิบพฤศจิกายน
ครับ
สองเจ็ดจ้ะ
สองห้าสองเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ครับ อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดจ้ะ
อายุ ยี่สิบแปด ปีนะฮะ เกิดวันอะไรครับ
วันศุกร์ค่ะ
เกิดวันศุกร์ ปี ปีอะไรครับ
ปีชวด
ปีชวดนะครับ อ่า เกิดคุณอ้อเกิดวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี เกิดปีชวดนะฮะ อยากจะสอบถามเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เรื่องคนรักเนี่ยแหละค่ะ
คนรักนะครับ ช่วงนี้มี อ่า ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่าฮะ หรือว่า
ก็มีค่ะ
อืม อาจจะแบบ อ่า มีเหตุผลไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้ป่ะครับ
เหมือนเขาจะมีคนใหม่อ่ะ
อ๋อ
ไม่ ไม่ ไม่จะมีอะ
ครับ ก็เดี๋ยว อ่า ให้แม่ดูให้ละกันนะฮะ เป็นไพ่พรหมยานั่นเองนะครับ ที่จังหวัดโคราชหนาวหรือยังครับ
อืมยังเลยอะค่ะยังร้อนๆอยู่
ยังเหรอฮะตอนเช้า ตอนเช้าไม่หนาวเลยเหรอครับ
ตอนกลางคืนจะค่อนข้างเย็นอยู่ค่ะ
อืม แต่ตอนกลางวันก็ร้อนเนาะ
ใช่
ครับ ติดตามชมรายการของเรามานานหรือยังครับ
ก็ประมาณมาเจอประมาณไม่นานมานี้ไม่กี่วันมานี้เองอะค่ะ
อ๋อ เพราะว่ารายการของเรา on air เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นเทปแรกครับ
ใช่ก็ครั้งแรกที่โทรมาเป็นวันบอกว่าเป็นวันที่สองที่มีการทำรายการแต่ว่าโทรไม่ติด
อ๋อ สายอาจจะซ้อนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะดูจริงๆเนี่ยก็โทรมาโดยตรงหรือว่าจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะครับ ถ้าแบบจะดูแบบรายละเอียดนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ วันนี้จะดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ความรักครับแม่
ความรัก
ค่ะ
กับ กับคู่ใช่ไหมคะ สามีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้คือแต่งงานกันแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะก็อยู่กินกันมาประมาณจะหกปีแล้วอะค่ะ
อืม คือตอนนี้แบบเรามีแบบระแคะระคายใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เรียกว่าระแคะระคาย <chuckles>
เรียกว่ามีจริงๆนะคะ
<laughs> เรียกว่ามี
เรียกว่ามีจริงๆใช่ไหมคะ
ใช
ตอน่นี้มีจริงๆค่ะ เขาบอกให้คุณทำใจนะคะ
อืม
ให้เดินสายกลาง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็ต้องให้มันเกิดนะ มันเป็นเวรกรรมนะคะ เขาเรียกว่ามันเป็นเวรกรรมต่อกันนะคะ
อืม
คือหนูไม่แน่ใจว่าไอ้ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะคือเขาไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเลยเ
ครับ
ใช่ค่ะ
ขาไม่ได้ตัดสินใจไปทางใด
แล้วแล้วฟังนะคะ แล้วคุณมีปัญหากับเขาอยู่ก่อนที่เขาจะไปด้วยใช่ไหมคะ มีปัญหากันอยู่ ยุ่งยุ่งกันอยู่นะคะ ใช่ไหมเอ่ย
ยุ่งไหม
อือฮึ
แม่เจาะจงได้ไหมคะว่ามันเป็นเรื่องใดมากกว่า
น่าจะมีปากมีเสียงกันเรื่องนี้แหละ เรื่องเรื่องเรื่องผู้หญิงนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะมันก็นานอืมพอสมควรแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ตัดสินใจจะเอาทางใดทางหนึ่งสักสักทางเลย
ไม่ละค่ะ
อืม
เขาอยู่ทั้งสองทางนะคะ
โอ้โฮ
อยู่ทั้งสองที่เลย สองบ้านเลยค่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาหาคุณนะคะ จะวนกลับมาใหม่นะ
แล้วงี้คือเขาจะคบ สอง คนอย่างงี้ตลอดไปเลยเหรอครับ หรือว่า
ไม่ไม่ไม่ครบสองคนตลอดไปละค่ะแต่ว่าจะมีเพิ่มอีกอ่ะ
ดวงมัน อืม โอ้
<laughs> ไม่ใช่สองคนนะคะ
โฮ
เดี๋ยวจะมีอีกนะคะ
โอ๊ย
นอกเหนือจากอีกคนนึงที่ที่ที่เขากำลังคบอยู่ณเวลานี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ
อย่างงี้
ไม่ใช่หยุดอยู่ที่ตรงตรงตรงคนคนนั้นละค่ะ
แล้วอย่างงี้คือเขาทั้ง สอง คนเนี่ย คือเป็นคู่แท้หรือว่าเป็น
ไม่ใช่ค่ะคู่ผ่านค่ะ
ไม่ใช่เหรอครับ?
สนุกสนานค่ะ
อืม
<laughs>
ครับ คุณอ้อครับ
ค่ะ
ครับ ต้อง ต้องทำใจนิดหนึ่งเนาะ
คือปกติแล้วก็
อยู่ในสายเปล่าเอ่ย
อืมก็ปกติก็รู้นิสัยเขาพอสมควรนะจ๊ะคือเขาก็เป็นคนมาแบบ
เจ้าชู้
แนวนี้อยู่แล้วแต่ว่ามีคนเนี้ยคือเขาจะ
เอาจริงๆอ่ะ
มากที่สุด
ใช่ไหม
ค่ะ แต่เขาก็เคยเปยเคยเปรยๆออกมาว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แต่เขาก็บอกว่าเขาจริงใจกับเรา อะไรประมาณนี้เปล่าครับ?
คือถ้าเราไม่ถามเขาเขาก็จะเฉยๆคือแบบเหมือนการรักษาน้ำใจเราไว้เลยอยากจะรู้ว่า
แฟนคุณปีอะไรคะ
ฮัลโหล
ครับ ได้ ยังอยู่ในสายไหมครับ?
อยู่ค่ะ
ครับ แฟน อ่า ปีอะไรครับ?
เอ่อพศพศยี่สิบหกอะค่ะ
พศ. ยี่สิบหก พศ.
ปีอะไรเอ่ย
ยี่สิบหกก็ห่างกัน หนึ่งปีเปล่าครับ?
ห่างกันปีหนึ่ง
น่าจะเป็นปีกุลใช่ไหมคะ
อายุ อืม อายุประมาณ ยี่สิบเก้า ไหมครับ?
ใช่ค่ะยังไม่
ยี่สิบเก้า
อืม
ไปแล้ว
<chuckles> ต้องทำใจนิดหนึ่งเนาะคุณอ้อ
ไปแล้ว
คือหมายถึงว่าเขาจะไม่กลับมาแล้วใช่ไหมคะ
กลับมาค่ะ หมายถึงในที่นี้ไปแล้วนี่หมายถึงว่า เดี๋ยวก็จะไปอีกอะค่ะ
อืม
ไปมีคนอื่นอีกนอกเหนือจากคนที่เขามีอยู่ณปัจจุบันเนี้ยค่ะ
คือ คนคนปัจจุบันนี้เขาจะเขาจะเลิกกันไหมหรือเขาจะอย่างนี้คาราคาซังแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคนผู้หญิงคนนี้เขาก็ทนไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
เดี๋ยวเขาก็เลิกราไปเอง แล้วแฟนคุณก็จะไปมีคนอื่นๆอีกนะคะ
นานไหม อีกนานไหมคะเนี่ย
อืม
ไม่น่าจะเกินสามเดือนนะคะ
โอ้โหสามเดือนนี่ก็นานอยู่นะ
นานเหรอ ไม่นานนะไม่ใช่ปีซะหน่อย
นานสิเพราะว่านี่ก็ ประมาณครึ่งปีมาแล้วเพราะว่าเคยคุยกับผู้หญิงคนนี้แล้วก็คือเหมือนเขาจะฉันไม่สนใจเธออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ
คือเหมือนเขาก็ด้านพอควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม
โอ้โฮ ครับ ก็ ก็ ก็ต้องสู้ ๆ แล้วก็ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ
แล้วแล้วแล้วเขาใช่ของหนูไหมคะ
เป็น เมื่อ เมื่อสักครู่นี้แม่บอกว่าเป็นแบบคู่ผ่านใช่ไหมครับ?
ใช
อื่ ม ครับ
เดี๋ยวหนูก็เจอคนอื่นอีกนะคะ
คู่ผ่าน ไม่อืมคู่ผ่านนี่หมายถึงผู้หญิงคนนั้นเหรอคะ
เปล่าครับ
หรือว่า
หมายถึงตัวคุณอ้ออะครับ
ตัวเราเองอะค่ะ ตัวคุณอ้ออะค่ะ
โอ้โหนี่ห้าหกปียังไม่
ให้สิบปีอีกค่ะ
ฮะ
ให้สิบปีอีกค่ะ
<chuckles>
ให้สิบปีเลยเหรอ
เพราะว่าบางคู่เนี่ยเนาะคือรักกัน่มาแบบ
ใช โอ้ยนานมากแต่ก็ไม่ถึงเดือนเลย
เออแต่ อยู่
ไปละ
อืม เนาะ
อยู่กันมาตั้งสี่ห้าปี
ก็ต้อง
อยู่มาวันหนึ่งเดือนหนึ่งไปเลย
อื
<chuckles>
มงั้นหมายความว่าหนูต้องได้เลิกเขากับเขาจริงๆใช่ไหม
ค่ะ เราคงมีบุญซึ่งกันและกันแค่นั้นมั้งเนาะ
อืม
เพราะว่า
ถ้าเกิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนะคะ ให้คิดตรงนี้ว่าเรามีบุญวาสนาถึงกันแค่นี้เอง
หนูมี
ครับ
นะ จะได้สบายใจนะคะ
หนูก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะอยู่หรือไปดีเพราะว่าจากที่เคยจะไปดูแต่คนเฒ่าคนแก่ก็บอกว่าเดี๋ยวไปก็กลับมาหากันอีกอะไรเงี้ยหนูเลยไม่กล้า
ค่ะ
อืม
กล้าแบบกลัวไปแล้วก็สุดท้ายเราก็หมดหมดตัวไอ้ที่สร้างทำมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายกลับมาก็มาต้องเริ่มต้นกันใหม่เริ่มต้นศูนย์ใหม่ต้องไม่มีอะไรสักทีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยคาราคาซังอยู่
อืม ครับ เอา เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะดูแบบ
ให้ให้ให้ติดต่อ
ครับก็เดี๋ยวเราจะมีทางแก้ไว้นะครับ
นะคะหลังรายการนะคะหลังรายการจบ
เบอร์ขึ้นอยู่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หก แปด ถึง สี่ นั่นเองนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับ
คือ
คุณอ้อครับ
โทรโดยตรงเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
เวลาไหนคะ
อ่า หลังรายการครับ
หลังรายการ
ครับ เนี่ยครับเบอร์ที่ปรากฏอยู่อะครับ
การเสร็จ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งไม่ได้ดูทีวี
อ๋อ
อ้าว
ศูนย์ แปด ห้า ครับ
อ๋อจะจะขึ้นตลอดใช่ไหมคะเปิดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ คือเราขึ้นตลอดเลยครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวจะหนูจะเขียนเอาไว้ก็แล้วกัน
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับคุณอ้อครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ก็เป็น เรื่องราวเกี่ยวกับความรักเนาะ โอ้โฮอันนี้
ใส่
อา ตอนนี้มีสายเข้ามาอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ชื่อคุณอะไรครับ
คุณกฎชพันธ์ค่ะ
คุณกฎชนันใช่ไหมครับ
กฎชพันธ์
กฎชพันธ์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ คุณกฎชพันธ์ติดตามชมรายการของเราอยู่ที่ไหนครับ
นครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
ครับ อยากทราบวันเดือนปีเกิดอะครับ
วันที่ห้าสิงหาสองห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ วันอะไรครับ
วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบสี่ย่างสี่สิบห้านะฮะ
สี่สิบห้าค่ะ
ปีคะ
ครับ ปีปีอะไรครับ
ปีวอกค่ะ
ปีวอกนะครับ
ค่ะ
อืมตอนนี้โทรโทรข้างนอกใช่ไหมฮะได้ยินเสียงนกด้วย
อ๋อโทรที่บ้านค่ะ
<chuckles> อ๋อ
ที่บ้านเลี้ยงนกค่ะ
ครับอยากทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
โชคลาภอะค่ะ
โชคลาภใช่ไหมฮะปกติเป็นคนเสี่ยงดวงบ่อยไหมครับ
ลาภ ก็บ่อยอะค่ะ
บ่อยใช่ไหมฮะแล้วถูกบ่อยไหมฮะ
ก็ไม่บ่อยอะค่ะได้บ้าง
ก็ไม่บ่อยใช่ไหมก็เลย
ได้บ้างเล็กน้อยค่ะ
เลยจะสอบถามใช่ไหมฮะว่าช่วงนี้
ค่ะ
โชคลาภเป็นยังไง
ค่ะ
ครับนครศรีธรรมราชเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ร้อนหรือหนาวครับหรือฝนตก
ก็ฝน ฝนตกค่ะ
ฝนตกเนาะ
ค่ะ
อืมครับติดตามชมรายการของเรานานยังครับ
ดูไม่นานค่ะ
อืมโทรมาวันนี้วันแรกเลยเปล่าฮะ
ค่ะวันแรก
อืมแล้วก็โทรมาติดเลย
ค่ะ
โอ้ดวงดีนะฮะสำหรับคนที่โทรเข้ามาในรายการของเรานะครับแล้วก็โทรเข้ามาติดนะครับก็ใครที่ติดตามชมรายการของเราอยู่ตอนนี้นะฮะสามารถที่จะโทรเข้ามาโฟนอินนะครับสอบถามปัญหาเรื่องราวของคุณได้นะครับศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด นะฮะหรือว่าถ้าสมมุติว่าใครโทรมาไม่ติดนะฮะฝากเป็นระบบ เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับพิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็อายุนะฮะส่งมาที่ สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก ครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่พรหมยานนะฮะดู
โชคลาภนะคะ
ครับ
ค่ะ
คุณกฤษพันธ์ครับที่บ้านเป็นสวนเหรอครับ
ค่ะเป็นสวนค่ะ
อืมเลี้ยงนกไว้หลายตัวเลยป่ะฮะ
ค่ะ
โชคลาภนะคะ ช่วงนี้โชคลาภไม่มีนะคะ ลาภลอยแบบอะไรเขาเรียกซื้อหวยอะไรไม่ถูกนะคะ
<chuckles> สลากกินแบ่ง
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ไม่ถูกนะคะแต่จะมีโชคลาภจากผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
จะนำโชคนำลาภมาให้นะคะ
อืม
ค่ะ
กับผู้ชายค่ะ
อืม
ผู้ชายอาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ นำเงินนำทองมาให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สุขภาพอะคะ
สุขภาพเหรอครับ
สุขภาพนะคะ สุขภาพ
ช่วงนี้มีปัญหาสุขภาพป่ะครับ
ก็ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีใช่ไหมฮะอยากจะสอบถามอนาคตว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
สุขภาพไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
สุขภาพตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ ไม่ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
จะมีก็เกี่ยวกับเป็นหวัดมากกว่า เป็นไข้เป็นหวัดนะคะ
ภูมิแพ้
ค่ะ
ภูมิ
อะไรประมาณนี้
ค่ะ
เกี่ยวกับอากาศนะคะ นะคะ
ค่ะค่ะ
อืมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะฮะ
ค่ะ
อยากรู้เรื่องอื่นอีกไหมคะ
ครับ
เรื่องครอบครัวค่ะเรื่องแฟน
เรื่องเรื่องแฟน
ค่ะ
เรื่องครอบครัวเหรอครับ
ค่ะ
อืม ก็เดี๋ยวเราดูให้คร่าวๆในรายการของเรานะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะดูแบบโดยตรงนะครับกับแม่ยุนะฮะ ก็ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก แปด ถึง สี่ นะฮะ ก็โทรมาสอบถามกันได้แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
อันนี้จะ
ครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ครอบครัวคือสามีตอนนี้นะคะ มีปัญหายุ่งยากอยู่อะไรหรือเปล่าคะ มีเรื่องร้อนรน
ค่ะ
มีไหมคะ
ก็มีอะค่ะก็ทะเลาะกันทุกวันอะ
ใช่ เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าให้ ให้ ให้คุณ เอ่อ ไหว้พระเยอะๆ ไหว้พระสวดมนต์นะคะ ให้เดินสายกลางให้ปลง แต่ก็ปลงไม่ได้อะเนาะ
ค่ะ
<chuckles>
<chuckles> ปลงไม่ได้เนาะ
จริงๆ จริง ๆ แล้วมันก็เป็นเรื่องราวความรักที่
ค่ะมันมันมัน
มันยากนะครับ
มันจะ ถ้าเกิดมีอะไรตรงนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย ปัญหามันจะตามมาเลย
ครับ
มันจะยุ่งยาก
อืม แล้วก็ที่สำคัญมันส่งผลกระทบในเรื่องอื่น
ใช่ถึงกับครอบครัวด้วยนะคะหลาย
ๆด้วย ครับ
ๆ อย่างนะคะ
ครับ โอเคนะครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เขามีคนอื่นอยู่ไหมอะ
มีค่ะ
อืม
ไม่ใช่ไปทะเลาะกันนะ ไม่ใช่นะ <chuckles> บอกให้ตาม
<laughs>
ตามที่เปิดไพ่ออกมานะคะตามดวง
ตาม ครับ
ค่ะ
นี้นะคะ
มีเหรอคะ
ห้ามไปทะเลาะกันนะ
ค่ะค่ะ
ครับ โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายนะครับที่โทรเข้ามานะครับในเบรกนี้ด้วย เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ใครที่อยากจะโทรเข้ามาดูดวงนะครับ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด แปด นะฮะ แล้วก็ระบบ เอส เอ็ม เอส นะครับ พิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะฮะ แล้วก็อายุของท่านนะครับ แล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ เจ็ด สอง เจ็ด หก ครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ กลับมาอยู่ในรายการเบรกที่สามกับรายการมหาศาสตร์ครับ